สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการสอนใช้งานแอปพลิเคชันง่ายๆที่ติดมากับเครื่องนะครับ แอปนี้เป็นแอปเอาไว้สำหรับส่งเมลนะครับ ส่งข้อความต่างๆนะครับ แล้วก็รับอีเมลได้นะครับ แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันชื่อว่าเมลนะครับ ตัวจดหมายสีฟ้าตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับ วิธีการก็คือพอเราได้เครื่องมาใหม่เนี่ย เราก็ทำการกดเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะใช้อีเมลตัวไหนรับอีเมลตัวไหนส่งนะครับ เช่น ใช้อีเมลจาก iCloud Exchange นะครับ หรือ Google หรือ Yahoo เอ โอ แอล หรือ Outlook ก็คืออีเมลที่เพื่อนๆมีนะครับ ว่าอยากจะใช้อีเมลตัวไหนรับอีเมลตัวไหนส่ง ยกตัวอย่างผมจะใช้ของ Google นะครับ กด Google เข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเขาให้เราใส่ Google เนี่ยเราก็กดอีเมลเข้าไปนะครับผมว่าเราจะใช้อีเมลไหนในการล็อกอินกับแอปนี้นะครับ แล้วก็ใช้ของผมใช้อีเมล Review App By Lip at gmail นะครับ แต่ของเพื่อนๆของคุณพ่อคุณอาเนี่ยก็ใช้ตามที่สมัครกันมาเลยนะครับ จากนั้นเขาให้ใส่รหัสนะครับ ก็กดป้อนรหัสเข้าไปนะครับ อ่า ใส่รหัสเข้าไปกดถัดไปครับ เขาก็จะส่งข้อความนะครับว่ามีการใช้อีเมลเนี้ยล็อกอินใน iPad ของเรานะครับ หรือใน iPhone เครื่องใหม่ของเรานั่นเองนะครับ เราก็ไปที่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อยืนยันว่าเออการเข้าถึงอีเมลครั้งนี้เป็นตัวตนของเราจริงๆนะครับ เรากดแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเข้ามานะครับ แล้วก็กดนะครับ บันทึกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถใช้ Google Mail นะครับ Gmail ของเรานั่นเองนะครับ ในใน iPad ใน iPhone ของเราแล้ว ในมันก็จะลิงก์ข้อมูลทั้งหมดให้เรามีนะครับ มาอยู่ในในแอปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในใน Gmail เราก็จะเห็นได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง เปิดเมลขึ้นมาสักอันแล้วกันนะครับ Google Team แบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถอ่านอีเมลที่อยู่ใน Gmail ของเราได้เลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นอีเมลที่อยู่ในกล่องจดหมายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในในกล่องจดหมายของผมจะมีขยะเยอะนะครับ ก็ไว้เปิดอ่านได้ กดลบได้ กดเล่นได้นะครับ ทีนี้ การจะสร้างจดหมาย การจะส่งเมลนั่นเองนะครับ ต่อมา ขวาบนสุดนะครับ จะมีรูปกระดาษกับปากกานะครับ กดส่งแบบนี้นะครับ แตะเบาๆ อ่า เราจะส่งถึงใครเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ใส่หัวเรื่องนะครับ แบบนี้นะครับ จะใส่ข้อความใส่อะไรเข้าไปก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ทดสอบดูนะครับ กดส่งนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะเด้งขึ้นมาแล้ว พอเราส่งไปเนี่ย มันก็จะมี เนื่องจากเราส่งหาตัวเองนะครับ มันก็จะเด้งหาตัวเราเองนะครับ แต่ถ้าเราส่งหาคนอื่นเนี่ย เขาอีเมลตัวนี้มันจะวิ่งไปหาคนอื่นทันทีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ กดแก้ไขดูนะครับ อ่า ติ๊ก นะครับ กดย้ายนะครับ ไปที่ถังขยะนะครับ เวลาที่เราจะลบอีเมลเนี่ย ให้เรากดไปที่ถังขยะนะครับ อ่า แบบนี้ อีเมลที่เราได้มาแล้วเราจะลบมันก็จะหายไปนะครับ แอปเมลเนี่ยเป็นแอปใช้งานง่ายๆ พื้นฐานพื้นฐานนะครับ สำหรับการใช้งานมือใหม่เบื้องต้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบการรีวิวแอปแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ช้าๆแบบนี้นะครับ คอมเมนต์บอกผมนิดนึง ผมจะได้รู้ว่าผมควรจะพูดช้าหรือผมควรจะพูดเร็วนะครับ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ